ยา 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 แร็ปคมคนละคำ ไม่มีหลกรถหรู มีแต่ปิกาจูสายเบรก
จีบได้ไหม นิ้วอัศวิน ลิ้นอัศจรรย์นะจ๊ะ
เอาไว้เป็นแหวกแหวกแหวกเอา
ถ้าใจน้องกล้าพอสุดลำคอก็แค่เรื่องกล้วยกล้วย
อินสไปเดอร์พรีเซนต์ อ๋อ
ได้คืบจะเอาศอกได้สองดอกบอกจะเอาทั้งคืน
Let's the rapper อ๋อ
กระแทกจนเป็นตะคริวเธอบอกแต่กิ้วให้เพื่อนเลิฟ ถ้าเธออยากว่าจะต้องไปกินชีสแต่ถ้าเธออยากชีสจะต้องมากินพี่นะจ๊ะ
เออเฮ้ยเพิ่มประสิทธิภาพมาดิเอ้าเอา เค เค วาย ไปกินเพิ่มสมรรถภาพหน่อย
โย่โย่โย่
ถ้าเธออยากอ้วนจะต้องไปกินชีสแต่ถ้าเธออยากซีจะต้องมากินพี่นะจ๊ะ
บาสปูอ๋อ และอีสานพรีเซนต์
สีฮักกับไอ้ดีๆหรือว่าสีให้ไอ้ดักสีอยู่ข้างทาง
ดีดีเจปอมเลเมส
ผมไม่ใหญ่ขนาดตัวผมไม่ใหญ่แต่ขนาดของไข่ของผมใหญ่แน่
โย่ น้องวัยรุ่นหมู่แปด โยโยไม่ต้องเมาแล้วมาสะกิด ไม่ต้องเมาแล้วมาสะกิดเพราะเครื่องพี่พร้อมติดตลอดเวลา โอ้โห ไปไป
อย่าคิดว่าพี่เลวแต่ยังไม่รู้จักเอวพี่ดีพอ
เยอะ
ขอเบอร์ทำเมินขอเพลินทำยิ้ม
อา
โย
อา
โยอยู่กับเขาแล้วปวดใจอยู่กับพี่แค่ปวดเอว
อา กูบอกแล้ว
อย่างของมึงมา เอานี่นี่นี่เอาไปเสริมสมรรถภาพนะเอา เค เค วาย กินเข้าไป
เพิ่มสมรรถภาพก่อน ไม่ได้เรื่อง
Again, again, again. Yeah.
อยู่กับเขาแล้วปวดใจมาอยู่กับพี่แค่ปวดเอวนะจ๊ะ
Yeah. บุ้ม อ๋อ ยาวไป
อย่าห้าวเลยนั้นนะมนอย่างน้องจะทนได้สักกี่น้ำ
ปิด ปิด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 อ่ะฮะ
โดนดามยังดิ้นโดนลิ้นจะเหลือเหรอ
อ่าปิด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 อ่า โย่
บ่แปลกที่ซิวขึ้นหนา
โย
บ่แปลกที่ซิวขึ้นหนาก็เพราะว่าเฮามันหนาคือ
บ้า
ไม่ถนัดเหลาหลมข้อจู้โจมเลยได้ปะ
ไอ้คนอะไรเธอโยไอ้คนอะไรเธอ ไอ้คนอะไรเธอต้องเจอ เค เค วาย
สองเมตรเลยเนี่ย โอ้โหกินแล้วลงกับใครแล้วทีนี้ ไม่รู้เลย
เดือดร้อนแล้ว
เลือกทานแบบไหนก็ดีไปหมด ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนบำรุงร่างกายปรับสมดุล เสริมสมรรถภาพทางเพศทานสองแคปซูลก่อนมีภารกิจสามสิบนาทีเพิ่มความสุขได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น